ตัวอย่าง เจ็ดจุดแปด นะคะ จงเขียนสี่พจน์แรกของอนุกรมต่อไปนี้ ข้อแรกนะคะ โจทย์ summation นะคะ หนึ่งส่วน n กำลังสอง n ตั้งแต่หนึ่งจนถึง infinity นะคะ เราเขียนแจกแจงเลยนะคะ ทีนี้นะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเราจะมีนะคะ เทียบนะ ปกติเวลาที่เราเขียนอนุกรมคือ summation ของ an นะคะ n ตั้งแต่หนึ่งจนถึง infinity นะคะ ทีนี้ an นะคะ an คือตัวไหนนะคะ an คือตัวที่อยู่หลัง summation ค่ะ an คือตัวที่อยู่หลัง summation นะคะ แสดงว่านะคะ แสดงว่าโจทย์ข้อสองเนี่ยนะคะ เราก็จะได้นะคะ an นะคะ เท่ากับหนึ่งส่วน n กำลังสองนะคะ เราได้ an แล้วนะคะ เราจะหาพจน์ที่หนึ่งนะคะ ก็แทน n ด้วยหนึ่งนะคะ เราจะหาพจน์ที่สองนะคะ เราก็แทน n ด้วยสองนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะเราเริ่มเขียนเลยพจน์ที่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้เป็นหนึ่งนะคะ ส่วนด้วยหนึ่งกำลังสองบวกนะคะ เป็นอนุกรมแล้วนะคะ พจน์ที่สองก็เป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสอง พจน์ที่สามก็เป็นหนึ่งส่วนสามกำลังสอง พจน์ที่สี่แทน n ด้วยสี่ค่ะนะคะ เสร็จแล้วเนื่องจากเขาเป็นอนุกรมอนันต์ เพราะฉะนั้นเราบวกแล้วก็มีจุดจุดจุดแบบนี้ต่อท้ายนะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งส่วนสองกำลังสองบวกหนึ่งส่วนสามกำลังสองแล้วก็บวกหนึ่งส่วนสี่กำลังสองไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราจับนะคะพจน์ทุกพจน์มายกกำลังสองนะคะ เราจับมายกกำลังสองนะ เราก็จะได้ตรงนี้เป็นนะคะหนึ่งตรงนี้เป็นสี่ตรงนี้เป็นเก้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสิบหกนะคะครูขอเขียนแค่แจกแจงพจน์นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์ให้อะไรมานะคะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์ให้นะคะ summation นะคะของ n บวกหนึ่งนะคะ ส่วนด้วย n บวกสองนะคะ n ตั้งแต่หนึ่งจนถึง infinity นะคะ เขียนสี่พจน์แรกค่ะนะคะ ทีนี้นะคะ ข้อที่สองเนี่ยนะคะ an นะคะของเรานะคะ จะเท่ากับ n บวกหนึ่งนะคะ ส่วนด้วย n บวกสองค่ะเด็กๆนะคะ n บวกหนึ่งส่วนด้วย n บวกสองนะคะ พจน์ที่หนึ่งเราแทน n ด้วยหนึ่งค่ะนะคะครูขอแอบเขียนตรงนี้ก่อนนะอ่ะพจน์ที่หนึ่งแทน n ด้วยหนึ่งนะคะ พจน์ที่สองนะคะแทน n ด้วยสองค่ะก็เป็นสองบวกหนึ่งส่วนด้วยสองบวกสอง นะคะ พจน์ที่สามก็เป็นเป็นอะไรคะ เป็นสามบวกหนึ่งนะคะส่วนด้วยสามบวกสองพจน์ที่สี่นะคะก็จะเป็นนะคะ สี่บวกหนึ่งนะคะส่วนด้วยสี่บวกด้วยสองค่ะ นะคะอ่ะ เสร็จแล้วนะคะเรานำนะคะพจน์แต่ละพจน์นี้นะคะไปเขียนนะคะเรียงกันนะคะแล้วก็เครื่องหมายเชื่อมแต่ละตัวนะคะก็เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะหนึ่ง บวกหนึ่งก็คือสองอ่ะตัวนี้ก็เป็นสองส่วนสาม บวกด้วยนะคะสามส่วนสี่นะคะแล้วก็บวกด้วยนะคะสี่ส่วนห้า แล้วก็บวกด้วยนะคะห้าส่วนหกค่ะ เราก็จะได้อนุกรมหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สามนะคะข้อที่สามอ่ะข้อที่สามนะคะเราทำในข้อเลยนะคะเราไม่เขียนออกมาแยกแบบนี้แล้วนะคะอ่ะ ทำในข้อเลยนะคะ เราแทน n ด้วยหนึ่งนะคะแทน n ด้วยหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะได้พจน์ที่หนึ่งคือหนึ่งส่วนด้วยนะคะเวลาที่มีสองวงเล็บคูณกันแบบนี้นะคะเวลาแทนแทนออกมาไม่ต้องคูณให้ครูนะคะ เราก็จะได้เราแทน n ตัวนี้ด้วยหนึ่ง แทน n ตัวนี้ด้วยหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งคูณสองค่ะ นะคะ อนุกรมหน้าตาแบบนี้นะคะเขียนแจกแจงพจน์แบบนี้ค่ะนะคะพจน์ที่สองแทน n ด้วยสองค่ะ เราก็จะได้หนึ่งส่วนด้วยนะคะสองคูณสองบวกหนึ่งก็เป็นสองคูณสาม พจน์ที่สามนะคะเราก็จะแทน n ด้วยสาม ก็เป็นสามคูณกับสามบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเป็นนะคะหนึ่งส่วนด้วยสามคูณกับสี่ค่ะนะคะ หนึ่ง ส่วนด้วยสามคูณกับสี่อ่ะพจน์ที่สี่แทน n ด้วยสี่ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วยสี่คูณด้วยห้าค่ะ นะคะ ก็จะได้อนุกรมหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะข้อที่สี่นะคะครูลองให้เราลองแทนค่านะคะเขียนพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามพจน์ที่สี่ออกมาเองก่อนค่ะนะคะลองเขียนก่อนนะคะแล้วลองดูซิว่าจะได้หน้าตาเหมือนกับตอนครูเฉลยไหม นะคะะ ลองเขียนก่อนเลยค่ะนะคะ ลองเขียนนะคะ อ่าได้หรือยังคะ โอเค อ่าทีนี้นะคะเรามาดูนะคะ อนุกรมนะคะที่โจทย์ให้มานะคะคือนะคะ summation นะคะ n ตั้งแต่หนึ่งจนถึง infinity นะคะหนึ่งคูณสามคูณห้าคูณเจ็ดนะคะคูณไปเรื่อยๆจนกระทั่งคูณ n สอง n ลบหนึ่งนะคะส่วนด้วย สองคูณห้าคูณแปดคูณเก้าคูณไปเรื่อยๆจนกระทั่งคูณ สาม n ลบหนึ่งนะคะ เวลาที่เรานะคะเวลาที่เราจะเขียนพจน์ที่หนึ่งอ่ะเวลาที่เราจะเขียนพจน์ที่หนึ่งนะ ด้วยความที่ว่านะคะก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะนะคะอันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะคือ เอ เอ็น ค่ะนะคะตัวนี้นะคะคือ เอ เอ็น ถูกไหมคะคือ เอ เอ็น นะคะ แสดงว่านะคะเวลาที่นะคะเราจะหาพจน์ที่หนึ่งนะคะ เวลาที่เราจะหาพจน์ที่หนึ่งนะคะ ก็ต้องแทน เอ หนึ่ง นะคะ แทน n ด้วยหนึ่งค่ะนะคะแทน n ด้วยหนึ่งนะพอแทน n ด้วยหนึ่งนะคะเด็กๆดูนะคะ เรามีนะคะหนึ่งคูณสามคูณห้าคูณเจ็ดคูณไปเรื่อยๆจนกระทั่งคูณ สอง n ลบหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราแทน n ด้วยหนึ่งนะคะแทน n ด้วยหนึ่งหมายความว่ายังไงหมายความว่าเราจะได้เป็นหนึ่งนะคะคูณสามคูณห้าคูณเจ็ดคูณไปเรื่อยๆจนกระทั่งคูณนะคะอ่ะคูณอะไร ครูต้องแทน n ด้วยหนึ่งถูกไหมก็เป็นสองคูณหนึ่งลบหนึ่งนะคะวงเล็บตรงนี้นะคะที่ครูแทนเนี่ยนะคะสองคูณหนึ่งได้สองลบหนึ่งได้หนึ่งนะคะแสดงว่า เอ หนึ่ง นะคะตัวเศษของเราเนี่ยนะคะ เราจะต้องได้หนึ่งนะคะคูณไปเรื่อยๆจนกระทั่งคูณหนึ่ง หมายความว่ายังไงนะคะหมายความว่า ตัวที่เราคูณตัวสุดท้ายจะต้องเป็น สอง เอ็น ลบหนึ่ง นั่นแปลว่า เอ หนึ่ง ของเรานะคะ ตัวเศษเนี่ยจะไม่มี สาม จะไม่มี ห้า จะไม่มี เจ็ด เพราะอะไร เพราะเวลาที่เราแทน n ด้วย หนึ่ง เนี่ยนะคะ เราจะได้ สอง เอ็น ลบหนึ่ง คือ หนึ่ง นั่นแปลว่านะคะ เราจะได้ เอ หนึ่ง ตัวเศษของ เอ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ไม่มีค่ะนะคะ ตัวนี้ไม่มีนะคะ อันนี้เป็นวิธีการหาพจน์ที่หนึ่งนะคะอ่ะ เราก็จะได้ เอ หนึ่ง นะคะ ตัวเศษคือ หนึ่ง นะคะ ในขณะที่อ่ะในขณะที่นะคะ ถ้าเจอลำดับแบบนี้นะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะอ่ะ ครูเอาเขียนไว้ข้างบนนะ เท่ากับหนึ่งนะคะ ตัวส่วนค่ะ ตัวส่วน เอ หนึ่ง นะ เขาบอกว่าก็เป็น สอง คูณ ห้า คูณ แปด คูณ สิบเอ็ด คูณไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคูณนะคะ สาม เอ็น ลบหนึ่ง แต่ตอนนี้นะคะ เราต้องแทน n ด้วย หนึ่ง ค่ะ นะคะ แทน n ด้วย หนึ่ง สาม คูณ หนึ่ง ได้ สาม นะคะ ลบออกไป หนึ่ง นะคะ เหลือแค่ สอง ค่ะ เหลือ สอง หมายความว่านะคะ เวลาที่เราหานะคะ แต่ละพจน์ตัวสุดท้ายนะคะ ที่คูณอยู่เนี่ย จะต้องเป็น สาม เอ็น ลบหนึ่ง ตอนนี้เราแทน n ด้วย หนึ่ง นะคะ พอเราแทน n ด้วย หนึ่ง นะคะ เราจะได้เท่ากับ สอง ได้เท่ากับ สอง แสดงว่าอะไร แสดงว่าตัวส่วนนะคะของ เอ หนึ่ง เนี่ยนะคะ จะไม่มี คูณ ห้า คูณ แปด คูณ สาม ไม่มีคูณ สิบเอ็ด ไม่มีค่ะนะคะ นั่นแปลว่านะคะ พจน์ที่หนึ่งนะคะของเรานะคะ หลังจากที่เราแจกแจงพจน์นะคะ เราได้พจน์ที่หนึ่งนะคะ คือ หนึ่งส่วนสองค่ะ ได้แค่นี้ค่ะนะคะ เพราะเราแทน n ด้วย หนึ่ง ตัวสุดท้ายคือ หนึ่ง นะคะ แทน n ด้วย หนึ่ง ตัวสุดท้ายของตัวส่วนคือ สอง เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง นะคะ ต่อไปนะคะ ไปที่ เอ สอง ค่ะนะคะ เอ สอง นะคะ เอ สอง หาได้ยังไงนะคะ อ่ะ เอ สอง เอ สอง นะคะ คือ หนึ่ง คูณ สาม คูณ ห้า คูณ เจ็ด คูณไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคูณ สอง คูณ สอง ลบ หนึ่ง ค่ะ นะคะ สอง คูณ สอง ลบ หนึ่ง ได้เท่าไหร่นะคะ ได้ สาม อ่ะ ครูเขียนข้างบนสีเดียวกันเลย ได้ สาม นะคะ ส่วนด้วยนะคะ สอง คูณ ห้า คูณ แปด คูณ สิบเอ็ด คูณไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคูณนะคะ สาม คูณ สอง ลบ หนึ่ง สาม คูณ สอง ลบ หนึ่ง เท่ากับ ห้ นั่นหมายความว่า พจน์ที่สองของเราเนี่ยนะคะเราจะมีแค่หนึ่งคูณกับสามเพราะว่าตัวสุดท้ายที่คูณได้นะคะคือคูณด้วยสามนะคะอันนี้ครูพูดถึงตัวเศษนะ ในขณะที่นะคะตัวส่วนค่ะของ เอ สอง นะคะตัวสุดท้ายที่คูณได้คือคูณด้วยห้านั่นแปลว่านะคะเราจะมีเพียงสองคูณห้านะคะสุดท้ายนะคะ เราจะไม่มีห้าคูณเจ็ด เราจะไม่มีแปดคูณสิบเอ็ดค่ะ นะคะนั่นแปลว่า พจน์ที่สองของลำดับนี้นะคะเราก็จะได้เป็นนะคะ หนึ่งคูณสามส่วนด้วยสองคูณ ห้าค่ะ นะคะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปพจน์ที่สาม พจน์ที่สามไม่ยากแล้วนะคะพจน์ที่สามนะคะเราก็จะได้เป็น หนึ่งคูณสามคูณห้าคูณเจ็ด คูณไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งคูณ สองคูณสามลบด้วยหนึ่ง สองคูณสามลบหนึ่งนะคะเราได้เท่ากับห้า ในขณะที่ตัวส่วนเป็นสองคูณห้า คูณแปดคูณสิบเอ็ดคูณไปเรื่อยๆจนกระทั่งคูณ สามคูณสามลบหนึ่ง สามคูณสามลบหนึ่งได้เป็นแปด แสดงว่านะคะแสดงว่าอะไรแสดงว่าตัวส่วนนะคะตัวสุดท้ายที่ครูคูณได้คือคูณถึงห้าค่ะ แสดงว่าคูณเจ็ดไม่มีถูกไหมคะ ตัวส่วนตัวสุดท้ายที่ครูคูณได้นะคะคือครูคูณได้ถึงแค่ถึงแค่แปด นั่นแปลว่านะคะคูณสิบเอ็ดนะคะไม่มีค่ะ นะคะ เราก็จะได้พจน์ที่สามของอนุกรมหน้าตาแบบนี้คือ หนึ่งคูณสามนะคะคูณได้จนถึงคูณห้านะคะ คูณได้จนถึงคูณห้า ส่วนด้วยนะคะ สองคูณห้านะคะคูณได้จนถึงคูณแค่แปดค่ะนะคะจนถึงคูณแค่แปดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้พจน์ที่สี่นะคะ พจน์ที่สี่นะคะ เราก็จะได้เป็นหนึ่งคูณสามคูณห้าคูณเจ็ด ส่วนด้วย สองคูณห้าคูณแปดนะคะคูณด้วยสิบเอ็ดค่ะ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ